พี่คะตัวนี้นะคะ ลูกค้างานสวยมากๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นกางเกงนะลูกค้าเป็นผ้าเทพเลยตัวนี้นะกางเกงจะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ผ้านะคะ ลูกค้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะคะ กางเกงรุ่นนี้นะคะ พี่จะมีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้ากระเป๋าล้วงลึกค่ะ ใส่โทรศัพท์ได้นะ ตัวนี้นะคะ ขาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้างานสวยมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่เอวนะคะ ลูกค้าเอวก่อนยืด32นะลูกค้ายืดสุด40ค่ะพี่ สะโพกนะคะ ลูกค้าได้ 50 นิ้ว และความยาวกางเกงอยู่ที่ 39 นิ้วนะคะ ลูกค้างานสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้นะ ให้พี่แค่ 129 บาทพอลูกค้าเอาไปลองดูค่ะ พี่จะติดใจเลย กางเกงใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะ ลูกค้าเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ ลูกค้าเอวก่อนยืด 32 ยืดสุด 40 นะคะ พี่สะโพก 50 ความยาวกางเกง 39 นิ้วค่ะ พี่ให้พี่แค่ 129 บาทพอค่ะ